ก็จะไปเล่นละครของพี่เจษค่ะสามใบไม่เถาค่ะ ซึ่งเปิดกล้องกลางเดือนมกราค่ะ
ค่ะส่วนตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้คบกันไม่ได้มีการจีบ
ไม่ เลยค่ะ ไม่ค่อยได้สนิทด้วยซ้ำค่ะ ส่วนใหญ่พิมก็จะไปอยู่กับพี่จ๋ามากกว่า คือจะได้เจอกับพี่จ๋าบ่อยกว่าใช่
ค่ะ
พี่จ๋าได้มีถามบ้างไหมครับอยู่ดีก็ตกเป็นคำถามพี่ชายเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เลยค่ะ เพราะพี่จ๋าก็คงรู้ค่ะว่าแบบไม่ใช่ความจริงค่ะ
แล้วแบบนี้เราเวลาเจอหน้าคิมเบอร์รี่เราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
ค่ะ ไม่เลยค่ะ หนูก็ทักทายปกติเลยค่ะ เพราะว่ามันแทบจะไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ ใช่
ส่วนตัวไม่กลัวว่ามันจะมีปัญหาแบบผิดใจกันอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาก็เคยแบบ เป็นคู่รักกันมาก่อน
อ๋อพิมไม่ค่อยคือพิมก็นับถือพี่คิมเป็นพี่ที่แบบเอ็นดูหนูมากๆค่ะพิมก็แบบปลื้มพี่คิมอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ <laughs> ไม่เลย
สำหรับตัวเราได้มีการ
พอมีข่าวออกมาแบบนี้กลัวว่าคนจะมองเราว่าเป็นมือที่สามไหมคะกับ
พิมกลัวไหมพิมไม่ค่อยได้ซีเรียสค่ะเพราะพิมรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงไงคะพิมก็จะแบบก็ปล่อยแบบก็เป็นการเข้าใจผิดไปใช่ค่ะ
เราได้มีการพูดคุยกับพี่เจษบ้างไหมครับบางทีเพราะว่าเธอก็เพิ่งร่วมงานกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดก็คุยตอน fitting ไปค่ะก็จะคุยเรื่องบทแล้วก็คุยเรื่องบุคลิกว่าในตัวละครต้องเป็นยังไงใช่ค่ะ
ได้แบบพี่จ๋าเองมีชงมีเชียร์บ้างไหมครับกับที่เราแบบว่าเออ
โอ้ยอันนี้พิมก็ไม่ทราบค่ะแต่ไม่น่าจะมีนะคะก็คือพิมก็เป็นเรียกว่าอะไรนะคะขอร่วมงานแบบ
มีไหม
เป็นนักแสดงแบบที่ เล่นละครให้กับเขาค่ะใช่ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวของเราเองล่ะมีคนรู้ใจแล้วหรือยังคะมีหนุ่มๆเข้ามาขายของจีบบ้างหรือเปล่า
ยังไม่มีเลยค่ะช่วงนี้พิมพ์ admission อยู่ค่ะพิมก็จะค่อนข้างแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงงานละครนิดนึงเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปร่วมเล่นกับของพี่เจที่เป็นผู้จัดเป็นเรื่องอะไรแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ เป็นชื่อเรื่องว่าสามใบไม่เถาค่ะเป็นละครรีเมคค่ะก็จะมีพี่น้องสามคนจะมีพีมแล้วก็พี่ไออามินาแล้วก็พี่นิชาค่ะใช่ค่ะพีมก็จะเล่นเป็นน้องสุดท้องก็จะเป็นบทแบบใสๆเป็นแม่ศรีเรือนชอบอยู่บ้านเป็นลูกคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
ขัดกับบุคลิกตัวจริงของเราบ้างไหมอะ
<laughs> ก็ ขัดตรงที่ว่าพีมเป็นคนแบบ active ค่ะเป็นคนแบบห้าวๆหน่อยใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
พิมครับมันเหมือนในกระแสพันทิปอันนี้ผมต้องเรื่องแบบว่ามันมีคนแซวว่าเราไปทำศัลยกรรมมาจมูกเป็นอย่างนี้เราได้ดูกระแสพันทิปมาหรือยังครับ
อ่ะได้ดูค่ะเรื่องนี้พีมแบบเป็นตั้งแต่เล่นคุณชายแล้วค่ะ
เออเราตกใจไหมครับที่มีอยู่ดีคนเอามาเราเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเซ็งเซ็งนิดนึงค่ะเพราะว่าที่จริงพีมเป็นคนที่เหมือนแบบขี้แพ้ค่ะคือตื่นสายเกินไปหน้าก็จะบวมตื่นเช้าเกินไปหน้าก็จะบวมคือทุกอย่างมีผลกระทบกับพีมหมดเลยค่ะ พีมต้องออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะคือเหมือนแบบต้องให้เหงื่อมันออกเยอะๆถึงจะแบบหน้าเข้าที่ค่ะซึ่งบางทีก็ไม่มีเวลาค่ะ
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมไหมครับหรือว่ายังไง
อ่าไม่ ค่ะ
เออเรา anti ไหมครับหรือยังไง
ก็ไม่ได้ anti นะคะก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นก็ทำได้นะคะสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เสีย self ไหมครับน้องพรีมที่มีคนว่าเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่พิมจะเซ็งๆตรงที่ว่าบางทีแบบไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วหน้าเหมือนหน้าพิมก็จะเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะใช่
พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคหรือว่าป่วยเป็นภูมิแพ้อะไรอะคะมีชื่อเรียกเฉพาะ
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแค่เหมือนแบบ
เออ แต่หลายคนก็เป็นนะ
ไวกับ พวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันก็จะทำให้
บางที อืมใช่ใช่ค่ะ
มีผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยชวนหรือสั่งให้แบบว่าไปทำบ้างไหมครับอะไรอย่างงี้แบบเพื่อเพิ่มความเป็นตัวให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีนะคะเขาก็จะไม่บังคับกันใช่
เออสำหรับเราแบบเหมือนว่าแฟนคลับเราก็แบบไปด่าด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าปกป้องเราอะไรเงี้ยเรามี
โอ้ย
เออ
ก็คืออันนี้คือไปปกป้องหรือว่ามี
น้องพี่มองกล้อง ปกป้องด้วยแบบว่าเออว่าปกป้องเข้าข้างเราว่าเขาอาจจะอะไรอย่างงี้มากกว่า
ตัวแทนเราอะไรอย่าง
ใช่ค่ะเขาก็มีบ้างค่ะบางทีเขาก็จะบอกว่าน้องยังไม่โตน้องก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางใช่ค่ะพิมก็ขอบคุณเขามาก
เออ เออ โอเคครับขอบคุณครับ
ๆโอเคขอบคุณมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert
เก้า
แปด อ่ะนับถอยหลัง10 วิ
พี่ขอกล้องนี้หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสามีด้วยแหม
<laughs>
อ่ะแต่พูดถึงงานวันนี้ก่อนไหมคะ มาเป็นแบบโหต้อนรับปีม้าเลยเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะตอนรับปีม้าก็คือทุกคนก็จะมาเขาน์ดาวน์กันที่เซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะใช่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ ค่ะเขาดาวแล้วใครผ่อนล่ะคะเขาดาว
เขาน์ดาวน์โอ้
ตัวเองผ่อนนะ
แหม
<laughs> แซวเล่นค่ะ ดีไหมคะ มีงานแบบได้ celebrate แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวแบบต่างประเทศหรือว่าไม่ได้ไปต่างจังหวัดค่ะก็มาอยู่ที่กรุงเทพก็มาเขาน์ดาวน์กัน
อ่า อืม ใช่ซึ่งแน่นอนเจอน้องพรีมไหมคะ
<laughs> ก็ไม่แน่ใจค่ะพิมอาจจะได้ไปต่างประเทศค่ะคือ
อ่า
plan ไว้นานมากแล้วใช่ไปด้วยเปล่า
จริงโห อิจฉา ไปไหนไปไหนไปไหนครับ
<laughs> ไปเกาหลีญี่ปุ่นค่ะ
อันนั้นอุ้ย
นั่น
ฟินมากอ่ะเออไปกับใครบ้างคะเนี่ย
ไง ไปกับพี่พลอยพี่แพรค่ะไปกับเพื่อนๆแล้วก็ผู้จัดการค่ะ
อ่า แล้วเบลล่าของเรา
พี่เบลล่าก็ไปค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ไปกระชากนางมาจากกองได้อะค่ะเนี่ย
<laughs> ใช่
คือแผนคราวนี้ก็สนุกดี
สนุกค่ะก็เนี่ย plan ไปเที่ยวเต็มที่เลยค่ะ
ได้เที่ยวจริงละเอ อ ค่ะกลับมาอีกทีวันไหนคะเนี่ย
น่าจะประมาณวันที่5 6ค่ะ
ค่ะอุ้ย
<laughs> อยู่ยาวเลย
อิจฉา ฟินเนาะ
ไปด้วยดิไปด้วย
คิดก่อนคิดแผนกันไปตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย
ไปเนี่ยค่ะ27ค่ะ
ไม่ได้
ทันเปล่า
ไม่เป็นไรทำงานเนาะ
<laughs> โอเค
ค่ะ บอกตัวเองว่าถึงละครเป็นไงบ้างกระแสตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยเออเข้มข้นเรื่อย
ค่ะ ใช่มีแต่คนบอกว่าเข้มข้นมากแล้วก็จิกหมอนขาดไปหลายใบเลยค่ะ
ๆอ่าค่ะเป็นไงบ้างคะตัวพรีมเองได้เช็คมอนิเตอร์ตัวเองไหม
คือเขินค่ะพิมพ์ก็ดูไปแล้วก็ปิดตาตัวเองไปแบบเขินเขินตัวเองในทีวีอะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเล่นเป็นผู้ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่เหมือนไม่ใช่ตัวเองค่ะก็แบบโอเคแต่พิมพ์
เธอยังไงนะ
แต่พิมก็ค่อนข้างพอใจในผลงานของตัวเองค่ะ
ค่ะ เพราะเหมือนเราโตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ในเรื่องหลายคนจะสงสัยนางร้ายมันเยอะไปเปล่า ลุมกันแบบว่าฉันจะหันไปไหนเนี่ย
อ๋อ ก็เพื่อนส่งมาถามเต็มเลยค่ะว่าตกลงใครเป็นนางร้ายกันแน่อะไรอย่างเนี้ย
ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะตามนั้น
ใช่ค่ะก็ให้เข้มข้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่หลายคนจะเห็นใจพี่เกรซมากเลยนะกลายเป็นเราดูแบบ
ทำไมอะคะ
สงสารพี่เกรซเป็นสุภาพบุรุษอะไรเงี้ย
โอ้โหอะไรอ่ะไม่สงสารหญิงอ้ายกันบ้างเลย
ในจอ อีกไอ้ก็แบบต้องต่อสู้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะคู่จิ้นเป็นไงคู่จิ้นเกรซพรีมงี้หลายเรื่องแล้ว
โอ้ตอนนี้ได้ข่าวว่าพี่เกดก็อยู่ญี่ปุ่นค่ะ
เรื่องไงเที่ยว
ใช่
<laughs> ก็จิ้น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 
อืมใช่ก็จิ้นไปเรื่อยๆก็ดีใจค่ะดีใจแสดงว่าคนเราแสดงว่าทั้งพีมแล้วก็พี่เกดด้วยก็เล่นละครได้แบบสมบทบาทดีใช่
ค่ะ เออ เนาะค่ะและที่สำคัญน้องพรีมของพี่โตแล้ว
เย้
แล้วพี่มาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
17ค่ะ 17แล้วหรือเปล่า
ว้าว ตอนนี้เจอกันนี้14ป่ะ
13 14 14 แม่ยาย
เล่นมีพี่กันเอ้ยไม่มีพี่กัน
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
13ค่ะ
ก็
13
เราแก่กันแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่น่ายังได้อยู่
<laughs> กับข่าวที่บอกว่าพี่เจมมาจีบอะค่ะจริงไหมเจมจิเจมจิ
พี่เจม จริงเหรอคะ
เอองานนี้เขาจะมีพี่เจมมาด้วยนะ
อ๋อใช่ค่ะก็พี่เจมส์เขาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ไม่อันนี้พิมพ์ไม่ทราบเลยนะคะ
ไลน์มาจีบอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
<laughs> ไม่มีค่ะใช่ก็คือถ้าเมื่อวานก็เจอที่เกิดอวอร์ดค่ะก็คือก็จะเจอกันตามงานปกติค่ะ
อืม เออ ค่ะแต่เขาไม่จีบไหมเนาะ
อืมไม่ค่ะ
ทีมยังเด็กอยู่ด้วยแหละ
ใช่
เมื่อไหร่มีแฟนนะคิดว่า
อ๋อช่วงนี้กำลัง admission อยู่ค่ะก็แบบเครียดๆหน่อย
เออ เนาะเอาเรื่องเรียนก่อน
ใช่ค่ะ เอาเรื่องเรียนก่อนไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าลุ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ สู้ๆค่ะแล้วเรื่องป่วยพี่หมากอ่ะนิดนึงเป็นไงบ้างคะได้ไปเยี่ยมบ้างไหมเอ่ย
<laughs> อ๋อ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเลยค่ะแต่ก็คุยกับพี่พายพี่แพรแล้วก็พี่เบลล่าด้วยว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปเยี่ยมค่ะแต่ก็คือพี่หมาตอนนี้สบายดีก็ส่งไลน์มากวนในกลุ่มแบบตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป่วนป่วน
ใช่ค่ะ
ให้ดูว่าแข็งแรงดี
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
กลัวไหมคะว่าเราจะแบบไม่สบายตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคะ
คุณแม่เขาก็จัดวิตามินแล้วก็ยาแบบทุกอย่างเต็มที่หมดแล้วค่ะคุณแม่ก็ไม่อยากให้เป็นใช่ค่ะ
ค่ะคงไม่ละเนาะแข็งแรง
ก็ลุ้นค่ะแต่ก็น่าจะแข็งแรงเราต้องแข็งแรงสู้ไว้เพราะว่าเราจะเที่ยวปีใหม่กัน
ใช่ถ้าป่วยอดไปนะ
ใช่ไม่ได้
เดี๋ยว อ่ะปีใหม่แล้วฝากแฟนๆหน่อยค่ะโอ้ยพอแล้วก็ฝากติดตามละครเนาะ
ได้ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องสามีกันนะคะเข้มข้นมากแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
จบแล้วเราจะไม่ได้ดูกันเนี่ยเดี๋ยวเสียดายแย่เลยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนปีใหม่นี้สนุกกันให้เต็มที่ไปเที่ยวกันให้สนุกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะใครชงไม่ชงก็ขอให้เป็นปีที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณหญิงอ้ายด้วยนะ
สวยงามสองสาวนะคะ
ค่ะ